สวัสดีครับ พบกับ MotoMVP อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะพามาชมปลอกแฮนด์ที่ว่ากันว่านุ่มที่สุดในตระกูลของ Domino นะครับ นั่นก็คือ Domino Soft Foam นะครับ เป็นปลอกแฮนด์ชนิดโฟมนะครับ ตัวนี้เจ้าของรถคันนี้ก็คือรุ่นพี่ผมเองก็คือเขาเปลี่ยนจากปลอกแฮนด์ตัวเดิมนะครับ ที่ติดรถมา เพราะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการขับรถไปนานๆ แล้วเกิดการปวดมือ Domino ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราขับรถได้นานขึ้น เนื่องจากตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราถนอมมือนุ่ม แล้วก็กันน้ำด้วยไม่ลื่น ถึงแม้จะเป็นชนิดโฟมนะครับ หลายๆท่านก็กังวลว่ามันจะลื่นหรือเปล่า มันจะอมน้ำหรือเปล่า ไม่อมนะครับ ตัวนี้ก็ทั้งเหนียวติดมือแล้วก็นุ่มด้วย ขับไปได้นานๆเลย ตัวนี้ไม่มีการปวดมือ ลดการสั่นสะท้านมาที่มือด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะขับรถกระแทกยังไง สามารถใส่ได้ตั้งแต่รถทั่วไปนะครับ สกูตเตอร์เล็กใหญ่ได้หมด หรือว่าไปถึง Bigbike sportbike ก็สามารถใช้ได้หมดเลย แล้วเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังมาช่วยแก้ปัญหานะครับ จากตัวปลอกแฮนด์เดิมนะครับ ใช้ไปนานๆ ก็จะทำให้แข็ง โดนแดดร้อนๆอะไรเงี้ยก็ร้อนมากเลย อย่างตัวเนี้ยช่วยเลยช่วยแก้ปัญหาตัวนั้นเลย ปลอกแฮนด์เดิมเนี่ยเวลาฝนตก เวลาเราขับนะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นเลยจากที่ใช้มานะครับ เจ้าตัวเนี้ยไม่ลื่นแล้วก็แห้งเร็วด้วยครับ ใช้ในที่ร้อนๆก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ไม่แข็งมากด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสอบถามไปที่เพจ Domino Racing Thailand ได้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดของแต่งรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้อีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของ MotoMVP ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ